ชีวิตสามฤดูสวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่โรงแรม Serene เชียงแสนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูห้องพักนะครับ เรายังไม่บอกว่าราคาห้องพักต่อคืนเท่าไหร่นะครับ มาดูเลยครับ สี่ศูนย์เก้า แอม นี่ นี่ครับเตียง อันนี้เป็นเตียง เป็นเตียง king size bed นะครับ เนี่ยครับ โอเค โทรทัศน์ ก็เป็นโทรทัศน์ยังไม่จอแบนนะครับ เป็นรุ่นเก่าแต่ก็ไม่เป็นไรแก้ขัดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเข้ามาดูกันในห้องนะครับ โอเค ก็จะมี มีน้ำให้นะครับ มีน้ำให้ ก็นี่ครับ ก็จะมีมุ้ง <coughs> ชากาแฟ ให้นะครับ มีไดร์ให้ด้วย แต่ขนมนี่ซื้อมาเองนะครับ ดูเตียง นี่ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวจะมาดูห้องน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเตียง เตียงนะครับ เตียง นี่ครับ ใช้ได้นะ ใช้ได้ครับ ห้องน้ำครับ นี่มีอาบน้ำ มีอาบน้ำนะครับ เข้ามาดูข้างในเลยครับ อาบน้ำ มีกระจก ฝักบัวจะอยู่ห้องนี้นะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นกระจกใส แต่เขาเอาเหมือนกับ ทาสีเพื่อไม่ให้ข้างนอกเห็นเรานะครับ ก็ดีครับ แล้วก็นี้เป็นชักโครกครับ ชักโครกห้องน้ำ โอเค ที่เด็ดกว่านั้น ห้องนี้มีระเบียงส่วนตัวเป็นวิวแม่น้ำโขง เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ ว้าวไหม ว้าวไหม นี่ โอ้ นู่นครับฝั่งนู้นเป็นลาวนะครับ เป็นลาวเรือน้ำโขง โอ้น้ำโขงช่วงนี้เยอะครับ น้ำแดงน้ำเยอะครับ นู่นครับ นู่นก็เป็นคาสิโน ส่วนหลังคาแดงๆนู่นคาสิโนของฝั่งพม่านะครับ จะเห็นองค์พระด้วยสามเหลี่ยมทองคำอยู่โซนข้างหน้านี่แหละครับ นี่ครับระเบียงส่วนตัว โอ้ เป็นไงครับ Serene at เชียงแสนเชียงรายนะครับ ราคาห้องพักต่อคืนที่นี่พร้อมอาหารเช้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้อง deluxe นะครับ deluxe king size มีอ่างอาบมีอ่างอาบน้ำนะครับ โรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ คืนละพันหกร้อย กว่าบาทนิดๆเน็ตแล้วนะครับ คุ้มครับ ใครมานอนที่เชียงแสนนี่ก็ให้ลองมาโรงแรมนี้นะครับ Serene เชียงแสนครับ ชีวิตสามฤดูครับ